จัดเซตกันดีกว่า วันนี้ Vios งบเริ่มต้นที่ 200,000 กันไปเลย ตามหางวดถูกกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้จัดมาให้ Vios กันเลย แล้วงวดถูกด้วย งวดเริ่มต้นที่ประมาณ 4,000 เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละคันกันดีกว่า หลักๆ ตอนนี้ Vios ก็จะมีตัวประมาณ 10 นิดๆนะคะ เดี๋ยวจีน่าจะพาไปดูคันแรกกันดีกว่า คันแรกคันนี้งวด 4,000 ค่ะ สีดำด้วย ถูกใจจัดได้เลยนะ ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วตอนนี้เนี่ย ทุกคันเลยเงินเดือนเริ่มต้นออกรถนะคะ11,000 11,000ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลย ซึ่งคันนี้เนี่ยเริ่มต้นเบามาก 219,000 จัดไปได้เลยค่ะ สีดำสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีตัว E แล้วก็รถเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ภายในสวยงาม ดีไซน์ประมาณนี้นะคะ มีเบาะหนังที่เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สวยมาก ออปชันทุกอย่างเต็มครบคัน หรือว่าถ้าไม่ชอบสีดำเนี่ยเราก็ต้องมาตัดภาพมาดูกันที่สีขาวกันอีกหน่อยนะคะ ตัวสีขาวนี้ก็จะเป็นรถยนต์ปี 2013 แต่ว่าต่างกันแค่เรื่องของสี สวยไหม วีออสสีขาวคันนี้ก็มีการตกแต่งมาให้ในเรื่องของแม็กแต่งนั่นเองนะคะ สวยงามน่าใช้งาน 249,000 ค่ะ ครบจบ แล้วก็งบคันนี้งวดเริ่มต้นแค่ 4,000 ตลอดสัญญานะคะ ย้ำกันตัวใหญ่ๆเลยว่าตลอดสัญญาค่ะ ดูดีไซน์กันดีกว่า ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำสวยมาก ทุกคันเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ ซึ่งขับขี่ง่ายสะดวก แล้วที่สำคัญเลย Vios เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นได้ดี เพราะว่าเขาทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่องทนมากๆเลยค่ะ ไม่จุกจิกเลย มากันที่ปี 2016 กันบ้างค่ะ อัพขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ 299,000 แต่ก็ยังอยู่ในหลัก 200,000 อยู่ งวดเริ่มต้นที่ 5,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ตลอดสัญญาแน่นอนนะคะ ได้แม็กแต่งสีทองไปนะคะ สวยมาก ไม่รู้ว่าจะสวยยังไงแล้วเซตนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา Vios อยู่จีน่าว่า 3 ลำนี้น่าจะตอบโจทย์เลยในเรื่องของภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำสวยนะคะ ออปชั่นทุกอย่างก็เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของเครื่องเนี่ยทุกคันจีน่ารับประกันหลังการขายให้อยู่แล้วนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุด 2 ปีส่งกันทั่วไทยทำสัญญากันทั่วประเทศเลยค่ะ ทั้ง 3 คันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ รถยนต์ไม่เคยมีชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีแน่นอนค่ะ แล้วคุณถูกใจไหมคะ เดี๋ยวส่งให้ถึงที่กันไปเลย แอดบ้านเขียวคุยกันต่อได้เลยค่ะ